เจ้าหญิงคืนบัลลังก์ฉบับดาร์กแฟนตาซี นิยายแฟนตาซีที่มีตัวละครหลักเป็นเด็ก แต่ dark มืดมนไม่เหมาะกับเด็กด้วยประการทั้งปวง ใช่แล้วครับ มัน dark จริงๆ ทั้งเทพรักษ์ผู้แสนดีแต่แสนดีไป กินเนื้อสดเลือดซิบไปนะ หรือภูตน้อยสุดคิ้วที่ถูกกัดกิน หัวขาดเลือดท่วมหนังสือ เรื่องมันจะเป็นยังไงไปดูกันครับ กาลครั้งหนึ่งเมื่อป่ายังเยาว์วัย มันเคยเป็นบ้านให้สรรพสัตว์ที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และความมหัศจรรย์ ณ อาณาจักรใต้พิภพที่ไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน มีเจ้าหญิงอันเป็นที่รักของราชาและราชินี เจ้าหญิงต้องการรู้ว่าพระจันทร์ที่เหมือนตะเกียงแขวนไว้บนฟ้าหน้าตาเป็นยังไง พระอาทิตย์ที่เหมือนลูกไฟท่ามกลางหมู่เมฆจะงดงามเพียงไหน เจ้าหญิงจึงหนีขึ้นมายังพิภพเบื้องบน เพียงแต่ว่าหากชาวใต้พิภพขึ้นมายังพื้นดินเบื้องบนเมื่อใด ความทรงจำและชีวิตก็จะค่อยๆสลายไป หลังจากที่เจ้าหญิงได้ชมดวงตะวันและดวงจันทร์อันแสนงดงามแล้ว ความทรงจำของเธอก็ค่อยๆจางหายไปหายไป และเธอก็เสียชีวิตลงในที่สุด เพียงแต่ว่าดวงวิญญาณของเธอยังคงเป็นอมตะอยู่ณที่ใดที่หนึ่งในโลกนี้ หลายร้อยปีต่อมา ณ ช่วงเวลาแห่งสงครามโลกอันโหดร้าย เด็กหญิงโอเฟเลียและแม่ของเธอที่มีพ่อใหม่เป็นผู้นำทหารกวาดล้างเหล่ากบฏ เธอต้องย้ายตามพ่อใหม่ของเธอไปอยู่ในสมรภูมิกลางป่าลึก และที่นั่นเองเธอได้พบกับฟอน เทพรักษ์แห่งเขาวงกตและอาณาจักรใต้พิภพที่เฝ้ารอเธอมาอย่างยาวนาน ถึงตรงนี้ทุกคนคงเดาได้แล้วใช่ไหมครับว่าโอฟิเลียก็คือดวงวิญญาณของเจ้าหญิงนั่นเอง ฟอนได้มอบภารกิจสามอย่างให้โอฟิเลียทำเพื่อที่จะกลับมาสู่ความเป็นเจ้าหญิงแห่งพิภพใต้ดินอีกครั้ง แล้วการผจญภัยที่ต้องฝ่าฟันความยากลำบากมากมายเกินวัยสำหรับโอฟิเลียก็เริ่มต้นขึ้น เธอต้องฝ่าฟันทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว มีเพียงฟอนและเหล่าภูตน้อยที่คอยชี้นำทาง เรื่องราวการกลับสู่บัลลังก์ของโอฟิเลียจะเป็นอย่างไร ถึงตรงนี้ทุกคนก็ต้องลองอ่านกันดูเองแล้วล่ะครับ สำหรับเราไม่ได้ว้าว แต่ว่าเล่มนี้มันก็มีความมีเสน่ห์แบบ dark dark ของมันอยู่ คือมีครบทั้งเขาวงกตป่าพูดได้ แม่มด ช่างเย็บหนังสือมหัศจรรย์ ก็เรียกว่าครบเครื่องของความแฟนตาซี เพียงแต่ว่าความโหดมันเกินเลเวลที่เด็กจะอ่านไปหน่อย แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วสบายเลยครับ ก็แนะนำว่าควรจะได้ลองอ่านกันสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามจนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ